สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 27 มกราคม 2565 พี่น้องครับวันนี้นะครับ ยังจำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ป้องกันการแพร่ระบาดของ covid-19 ทำได้ง่ายๆ 2 อย่างครับ อย่างแรกคือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้านะครับ ถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอก จะป้องกันได้ดีขึ้นครับนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง 1-2 เมตร ถ้าท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับจำเป็นต้องทำครับช่วยกันทำต่อไปนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น 8,078 รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ 7,816 ราย จากต่างประเทศ 225 รายครับ แล้วก็จากเรือนจำ 37 รายครับทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อสะสมทั้งหมดนะครับ 2,407,022 รายนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ที่ติดเชื้อ เสียชีวิต 22 คนด้วยกันนะครับ วันนี้เป็นวันแรกในรอบเดือนนี้ที่มีผู้ที่ ติดเสียชีวิตมากกว่า 20 รายนะครับ แล้วก็เรายังมีอีก 82,760 รายที่อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม 40,000 กว่าราย โรงพยาบาลหลัก 41,000 กว่ารายครับ มาดูนะครับว่าผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 22 คนในวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เป็นชาย 12 หญิง 10 ครับ อายุตั้งแต่ 46 ปีถึง 96 ปีนะครับ แล้วก็ผู้ที่อายุสูงอายุครับ คือ 60 ปีขึ้นไปวันนี้เสียชีวิตถึง 73% นะครับ ถ้ามีอายุน้อยกว่า 60 ปีครับ แล้วก็มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต 14% ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตลดลงมาหน่อยหนึ่งครับ 13% ครับนะครับ เพราะฉะนั้นโรคเรื้อรังมีความสำคัญนะครับ ปกติแล้วผู้ที่อายุน้อยมักจะไม่เสียชีวิตนะครับ โรคเรื้อรังที่สำคัญก็คือ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน โรคอ้วนนะครับ ไขมันในเลือดสูงนะครับ โรคไต แล้วก็ติดเตียงครับนะครับ ทั้ง 22 รายในวันนี้ครับ ติดมาจากไหนครับ ติดเพราะว่าอาศัยในพื้นที่ระบาด 3 รายนะครับ จากเรือนจำ 1 รายนะครับ ติดเชื้อจากคนใกล้ชิด 12 รายด้วยกัน โดยเป็นคนรู้จัก 13 รายในครอบครัวอีก 5 รายนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยการติดเชื้อจากคนใกล้ชิดในวันนี้นะครับ ก็ มีความสำคัญครับนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในครอบครัวนะครับ ในครอบครัวนี้เนี่ยท่านจำเป็นครับจะต้องป้องกัน การแพร่ระบาดไปสู่ผู้ใหญ่ในบ้านนะครับ จังหวัดที่มีผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ พบว่ากรุงเทพมหานครมี 2 ราย ปริมณฑลครับ 3 รายนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 6 ราย ภาคเหนือมี 3 ราย ภาคใต้มี 3 รายครับ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีทั้งหมด 5 รายด้วยกันนะครับ ตัวเลขในวันนี้ครับจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเยอะกว่าเดิมนะครับเพราะว่ามีการเพิ่มในการแพร่ระบาดในการติดเชื้อใหม่นะครับ2วันติดต่อกันทำให้ตัวเลขเพิ่มขึ้นครับวันนี้นะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่ 8,078 รายด้วยกันนะครับส่วนการเสียชีวิตครับ วันนี้เป็นตัวเลขที่มากกว่า 20 เป็นครั้งแรกในเดือนนี้นะครับโดย จะพูดกันก็ได้ว่าสายพันธุ์โอมิครอนในวันนี้ค่อนข้างจะสูงเล็กน้อยครับคือมากกว่า 20 รายวันนี้คือ 22 รายนะครับโดยมากกว่าเมื่อวานนี้ 3 คนด้วยกันครับนะครับแต่ยังไงก็ตามครับพี่น้องประมาทกันไม่ได้เลยนะครับตัวเลขของจังหวัดนะครับที่มีผู้ที่ติดเชื้อมากที่สุดก็เป็นกรุงเทพมหานครครับซึ่งยังคงเป็นระดับสูงอยู่นะครับมากกว่า 1,000 ครับถึงแม้วันนี้จะลดลงมาเพียงเล็กน้อยนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่วันนี้เพิ่มขึ้น 1,427 รายด้วยกันครับอันดับที่2เป็นสมุทรปราการครับ692 รายนะครับอันดับที่3ครับนนทบุรีได้แซงภูเก็ตและได้แซง ชลบุรีขึ้นมานะครับเป็นอันดับ3ครับมีผู้ติดเชื้อ460 รายครับ ทั้ง3จังหวัดนี้นะครับจะเห็นเลยครับว่าทั้ง3จังหวัดนี้เป็นกลุ่มจังหวัดที่ติดกันนะครับแสดงว่าการแพร่ระบาดของกรุงเทพมหานครขณะนี้ได้แผ่กระจายไปใน ปริมณฑลด้วยนะครับจำเป็นครับพี่น้องครับเราต้องช่วยกันนะครับป้องกันการระบาดนะครับโดยเฉพาะยิ่งเทศกาลตรุษจีนปีนี้ครับ ตัวเลขการระบาดในจังหวัดต่างๆนะครับก็เป็นตัวเลขที่บ่งชี้ถึงว่ามีการแพร่ระบาดที่มากขึ้นครับนะครับโดยจังหวัดที่มีผู้ที่ติดเชื้อมากกว่า100รายนะครับวันนี้ได้เพิ่มขึ้น จากเดิม15จังหวัดวันนี้เป็น20จังหวัดนะครับ โดยปกติแล้วจะเป็นจังหวัดใน ที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ จะมีการระบาดในระดับสูงกว่าจังหวัดอื่นวันนี้ครับจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับได้เพิ่มกลับขึ้นมานะครับเดิมเมื่อวานนี้วัน2วันก่อนนี้ได้ลดลงไปแล้วนะครับวันนี้ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นถึงอีก6จังหวัดนะครับมาดูกันต่อครับ ยังผู้ที่ ติดเชื้อนะครับที่มาจากผู้เดินทางเข้าประเทศนะครับ เราพบว่านะครับมีตัวเลขที่ลดลงเรื่อยๆแต่ว่าการลดลงของตัวเลขเหล่านี้นะครับที่ลดลงมากทีเดียวก็คือผู้ที่เข้ามาแบบ ไม่กักตัวครับที่เรียกว่า Test and Go นะครับคือบัดนี้เหลืออยู่เพียง17รายเท่านั้นนะครับแต่มามากขึ้นในผู้ที่เข้ามาแบบ Sandbox ครับมีวันนี้มี186รายนะครับแล้วก็ผู้ที่เข้ามาแบบกักตัวในระดับเดิมครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ครับ ตัวเลขโดยรวมการระบาดนะครับวันนี้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวันก่อนนะครับจาก156รายเป็น225รายนะครับ แต่ว่าลักษณะของการระบาดของตัวเลขเหล่านี้ครับยังคงอยู่ในลักษณะที่คงที่แต่กลับเพิ่มขึ้นมากในกลุ่มที่มาแบบแซนด์บ็อกซ์นะครับก็เป็นที่น่าสังเกตครับนะครับเพราะฉะนั้นจะอย่างไรก็ตามครับการระบาดก็จะไม่ระบาดเข้าสู่ในประเทศนะครับเพราะว่าเรามีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดีครับขอให้พี่น้องคนไทยทุกคนช่วยกันป้องกันตัวเองที่ถือว่ามีการระบาดของโควิดในทุกที่นะครับปฏิบัติตามมาตรการวูค่าครับ เพราะฉะนั้นครับแนวโน้มนะครับมาดูตัวเลขของการระบาดในประเทศครับแนวโน้มของการระบาดในประเทศนะครับ ยังคงทรงตัวครับถ้าดูในภาพรวมนะครับยังคงทรงตัวโดยมีแนวโน้มจะลดลงด้วยนะครับถึงแม้ว่าใน2วันนี้จะมีเพิ่มมากขึ้นต้องคอยติดตามกันต่อไปครับแล้วพี่น้องทุกคนก็ยังประมาทไม่ได้นะครับเพราะว่าสายพันธุ์โอมิครอนนี้เป็นโควิดนี้นะครับเราจำเป็นครับต้องช่วยกันป้องกันครับประมาทไม่ได้เลยนะครับทำให้เสียชีวิตได้ครับนะครับ ส่วนการระบาดกรุงเทพมหานครนะครับเที่ยวนี้ลดลงถึง256รายครับถึงแม้ว่าวันนี้จำนวนตัวเลขทั้งประเทศจะเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่กรุงเทพมหานครก็ลดลงครับนะครับแต่ว่าก็จะเห็นตัวเลขว่ามีการระบาดมากในปริมณฑลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นครับที่พี่น้องในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลต้องช่วยกันครับช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการระบาดเพิ่มขึ้นนะครับ มาดูกันต่อครับ ขณะนี้นะครับเราพบว่าวัคซีนเด็กนะครับได้มาถึงแล้วนะครับแล้วก็จะมีการฉีดตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมเป็นต้นไปคือในสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยครับนะครับได้ยืนยันถึงความปลอดภัยแล้วก็การที่มีอาการข้างเคียงสำหรับเด็กเล็กนี้นะครับน้อยมากครับนะครับแล้วก็เชิญชวนให้เด็กทุกคนฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะช่วยกันครับป้องกันการแพร่ระบาดของ covid-19 ไม่ให้ไปติดต่อผู้สูงอายุหรือผู้ที่เราหรือผู้อาวุโสที่อยู่ในบ้านนะครับเพราะเด็กส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีอาการถ้าเด็กฉีดวัคซีนแล้วก็จะไม่ติดเชื้อเหล่านี้ครับแล้วที่สำคัญในระยะนี้นะครับสัปดาห์หน้าจะมีเทศกาลตรุษจีนนะครับการเทศกาลนี้เนี่ยทุกคนต้องช่วยกันนะครับป้องกันไม่ให้มีการระบาดของ covid-19 โดยเฉพาะยิ่งสายพันธุ์โอมิครอนที่ขณะนี้มีมากกว่า 80% ในประเทศไทยนะครับที่มีการติดเชื้อนี้จำเป็นครับทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพราะว่ายังมีความเสี่ยงครับ ในเทศกาลตรุษจีนนี้ขอให้ระวังนะครับการไปจ่ายตลาดในร้านอาหารนะครับในศาลเจ้ารวมทั้งการรวมตัวของญาติพี่น้องครับนะครับ จะแก้กันได้โดยพี่น้องต้องมีความเข้มข้นของการปฏิบัติในมาตรการวูค่าครับ V ฉีดวัคซีนให้ครบ U Universal Prevention หมายถึงการที่นึกถึงเสมอว่ามีการระบาดทั่วทุกหนทุกแห่งต้องป้องกันทุกที่นะครับ C COVID Free Setting นะครับทำให้เกิด การปลอดภัยจากโควิดในสถานที่ทำงานในสถานประกอบการในสถานทั้งหลายครับนะครับโดยการทำให้อากาศถ่ายเทได้ดีมีผู้คนไม่หนาแน่นแล้วก็ผู้บริการมีการฉีดวัคซีนครบครับส่วน A คือ ATK เป็นการตรวจโดยใช้ Antigen Test Kit นะครับที่มีประสิทธิภาพและก็ตรวจได้อย่างง่ายดายได้ผลรวดเร็วครับจะช่วยป้องกันการระบาดเป็นอย่างดีครับนะครับ ในวันนี้ครับยังมีอีกนะครับว่าศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อครับได้เปิดลงทะเบียนให้ฉีดเข็มที่4แล้วนะครับโดยเมื่อผู้ที่ฉีดเข็ม3เข็มครบ90วันมาแล้วจะเปิดให้เฉพาะผู้ที่ฉีดเข็มที่1เข็มที่2เป็นวัคซีนชนิดเชื้อตายครับนะครับจากศูนย์ทุกศูนย์ทั่วประเทศ ท่านที่เคยฉีดมาจากศูนย์ที่ใดก็มาฉีดที่ศูนย์วัคซีนกลางบางซื่อได้เลยนะครับขอให้จองคิวผ่าน เครือข่ายโทรศัพท์มือถือครับโดยเริ่มจองในวันนี้นะครับ27มกราคมเป็นต้นไปเราจะเริ่มฉีด1กุมภาพันธ์ครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราพอจะสรุปได้ว่าถึงแม้ว่าวันนี้ยังคงมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นนะครับเป็นวันที่2ติดต่อกันนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจากระดับ 6,000 เป็น 8,078 รายในวันนี้นะครับแต่เป็นการติดเชื้อในประเทศจะเหลือลงมาเหลืออยู่ในระดับประมาณ 7,816 รายเท่านั้นนะครับ การเสียชีวิตในวันนี้เป็นวันแรกในรอบเดือนนี้ครับที่มีระดับมากกว่า 20 คนนะครับซึ่งวันนี้มีจำนวนถึง 22 คนด้วยกันครับก็แสดงว่ามีทั้งการติดที่เพิ่มขึ้นและผู้ที่เสียชีวิต ที่เพิ่มขึ้นกว่าที่เคยมีมาก่อนนะครับในสำหรับเดือนนี้ครับ จังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดยังคงเป็นกรุงเทพมหานครครับ ที่มีผู้ติดเชื้อลดลงจากวันก่อนเล็กน้อยนะครับแต่ยังมีระดับสูงครับสูงถึง 1,427 รายครับซึ่งทิ้งห่างประมาณ2เท่าของจังหวัดที่เป็นอันดับ2ก็ได้แก่จังหวัดสมุทรปราการครับซึ่งมีผู้ติดเชื้อ692รายนะครับอันดับที่3ครับเป็นจังหวัดนนทบุรีซึ่งแซงภูเก็ตและชลบุรีขึ้นมานะครับ จังหวัดนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่460รายครับนะครับ จาก3อันดับที่เห็นนี้นะครับ ทำให้เป็นการยืนยันครับถึงการระบาดที่มีมากในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับซึ่งเป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวนะครับ จังหวัดต่างๆที่มีการระบาดก็มีการเปลี่ยนแปลงที่แสดงให้เห็นว่ามีผู้ที่ติดเชื้อมากขึ้นนะครับโดยจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อใหม่มากกว่า100รายได้เพิ่มจาก15จังหวัดเป็น20จังหวัดนะครับซึ่งส่วนใหญ่ยังคงเป็นจังหวัดนำร่องการท่องเที่ยวและจังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เพิ่มกลับเข้ามามากขึ้นอีกนะครับการติดเชื้อในวันนี้ครับจึงเป็นสัญญาณที่เตือนพี่น้องว่าการระบาดของ COVID-19 ยังคงประมาทไม่ได้นะครับขอให้พี่น้องช่วยกันเน้นการปฏิบัติตามมาตรการวูค่าการติดเชื้อจะได้ลดลงเป็นโรคประจำถิ่นนะครับซึ่งขณะนี้หลายประเทศในโลกกำลังลดการระบาดลงแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีการระบาด 8,000 รายต่อ1วันในวันนี้ครับแต่ภาพรวมของการระบาดในประเทศยังคงทรงตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงด้วยซ้ำไปแต่พี่น้องครับยังประมาทไม่ได้อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วนะครับ การติดเชื้อจากผู้เดินทางเข้าประเทศได้ลดลงเป็นลำดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เดินทางแบบไม่กักตัวที่เรียกว่า Test and Go นะครับวันนี้เหลือเพียง17รายครับแต่กลับเพิ่มสูงขึ้นในแบบ Sandbox ซึ่งวันนี้มีถึง186รายนะครับซึ่งวันนี้สูงจากเดิมมากครับแต่มาตรการต่างๆนะครับจะช่วยให้พี่น้องจะช่วยให้ผู้ที่เดินทางเข้ามานะครับที่ติดเชื้อเหล่านี้ไม่ให้แพร่ระบาดมาสู่พี่น้องในประเทศครับนะครับกรุงเทพมหานครมีการระบาดลดลง256รายครับ ในวันนี้นะครับแต่ยอดรวมของผู้ติดเชื้อก็ยังคงสูงขึ้นยังคงสูงอีกครับซึ่งเป็นจำนวน 1,427 รายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับต้องระวัง มากขึ้นในเทศกาลตรุษจีนในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งพี่น้องต้องช่วยร่วมกันป้องกันไม่ให้มีการระบาดนะครับไม่ให้มีการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นซึ่งต้องระวังทั้งการจ่ายตลาดทั้งการทำพิธีไหว้รวมทั้งการรวมตัวของพี่น้องนะครับซึ่งถ้าเคร่งครัดในมาตรการวูค่าจะช่วยได้มากครับ วัคซีนสำหรับเด็กที่อย.อนุมัตินะครับที่ใช้ในเด็กเล็กอายุ 5-11 ปีบัดนี้ได้เข้ามาถึงประเทศไทยแล้วนะครับทางราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยได้ให้คำยืนยันในความปลอดภัย และมีอาการข้างเคียงน้อยนะครับขอเชิญชวนครับให้ฉีดในเด็กทุกคนที่มีอายุดังกล่าวนะครับ ที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อครับจะเปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนเข็มที่4นะครับให้กับประชาชนทั่วไปที่ฉีดวัคซีนเข็มที่1เข็มที่2ที่เป็นวัคซีนเชื้อตายนะครับฉีดมาจากศูนย์ใดก็ได้ทั่วประเทศครับเมื่อฉีดครบ3เมื่อฉีดเข็มที่3ครบ90วันแล้วนะครับก็มาจองฉีดเข็มที่4ได้เลยครับโดยจองคิวและลงทะเบียนผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะครับได้ตั้งแต่วันนี้ครับคือ27มกราคมเป็นต้นไปเราจะเริ่มฉีดวันที่1กุมภาพันธ์ครับ นะครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ